เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมคิดมันเป็นพวกกันนะ เฮ้ย
วันนี้กูไม่ต้องโดนสังเวยแล้วเว้ย
กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง โอ ฮาโยนะ ก็วันนี้ ผมได้เดินทางมาหาเห็ดคนเดียวนะ ซึ่ง เห็ดก็ เห็นเขาเล่าก่อนนะ เห็นวันนี้จะขึ้นเป็นวันสุดท้าย ซึ่งผมไปหาเห็ดวันเนี้ย ดวงสวยมาก ไม่ได้เห็ดสักดอกเลยนะทุกคน และอีกอย่าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงจะห้าโมงทุกคนดู แต่ในกล้องนั้นอาจจะดูสว่างนะครับทุกคน กับข้าวไม่มีกินแล้วผมก็ต้องรีบออกมาหาเห็ดหน่อย ผมมาหาช่วงท้ายๆ ท้ายๆเห็ดออกกันวันนี้ที่เขาว่ากันนะจะเป็นวันสุดท้ายนะที่เห็ดจะขึ้น วันสุดท้ายสมชื่อนะทุกคน ไม่มีสักดอกเลย ผมมาวันนี้ขาดทุนมาก ผมก็ยังหาทางกลับบ้านไม่เจอนะ เหนื่อยมากเลย มาเสียเที่ยวมากวันนี้ จะกลับบ้านทันไหมเนาะ เอาละทุกคน เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ทุกคนฟังนะ นี่ทุกคน สภาพอากาศวันนี้ ฝนไม่ตกเลยนะ เสียดายมากไม่ได้เห็นสักดอก ผมจะกลับบ้าน นี่เหมือนผมเดินตามทางนี่มานะทุกคน ผมเดินทางมาจากฝั่งเนี้ย ผมลุยป่ามันมา ผมจะเห็นรอยมันจะจะเห็นรอย อ่ะขออภัยด้วยครับ จะเห็นรอยผมผลผ่ามานะ ผมจะเดินอ้อมตรงนี้มา มาคนเดียวนะนะทุกคนวันนี้ แล้วผมเพิ่งเห็นทางตรงเนี้ย นะ เริ่มเย็นแล้วทุกคน เห็นไม่ได้ แย่มากเลย ถ้าได้สักโลสองโลก็ได้ค่ากับข้าวก็ยังเอ้ย กับข้าวก็ยังดีนะ อันนี้ผมไม่เจอสักดอกเลย เฮ้ยเสียงอะไรอะ คืออะไรเนี่ย เดินหลุดมาที่ไหนวะเนี่ย ผมไม่รู้ผมเดินหลุดมาที่ไหนกันทุกคน มันมีต้นกระเจี๊ยบด้วยว่ะคนดู ที่ใครที่ใครวะเนี่ย มันที่ของใครก็ไม่รู้นะทุกคน ฮ่า ฮ่า คนดู มีฟักทองไงทุกคน มันน่าเหลือเชื่อมากไหม เฮ้ยมีกระต๊อบบ้านคนด้วย ทุกคนเห็นไหม มีกระต๊อบด้วยอ่ะ เฮ้ยใครวะเนี่ย ทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหม คนดูดิใครก็ไม่รู้อ่ะ เขาไม่เจอผม เขาจะหาผมบุกรุกบ้านเขาบอกก็ไม่รู้นะ โอ้ดูดิ ชายหนุ่มสองคนนะแต่ไม่รู้เป็นใคร
ข้าวหรือยังข้าวหรือยัง
เขาบอกกินข้าวหรือยังอะไร ใคร ใครเขาจะเจอผมวะเนี่ยทุกคนดู
อืม นั่นเดี๋ยวขา เดี๋ยวขา
เขาบอกว่าเจอเห็ดไหม
นี่ล่ะนี่อ้อง
เฮ้ยมันเจอได้ไงผมเดินทั้งวันไม่เจอเลย
จองจ้ะ อ่า ไม่อยู่แล้ว ไม่ใช่เหรอ
ใครวะนั่นน่ะ แต่ผักเขานี่งามมากนะทุกคน
จะหน้าพวกกับเรามา
คนกะเหรี่ยงนะครับทุกคน
เออกับเราเก้มา
เฮ้ย เขาได้ยินเสียง
ว่าเหมือนมีคนมานะ
เหมือนเขาจะรู้ว่าผม อยู่ตรงนี้ทุกคนดู
ว่าแต่เองมาจากไหนเหรอ เดี๋ยวกี่ลูก เดี๋ยว คุณหลงโค พ่อแม่มึงไปไหน ไปแล้ว แล้วมึงมาทำอะไรที่กระต๊อบของกู
กำลังคุยอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ
มึงมาทำอะไร
หิวข้าวเลย
ไหนบอกกินข้าวแล้ว เอาไปแล้ว เอาไว้ เดี๋ยวก็เอามี ไม่มีวะ
ดูดิทุกคน
โอ้ย เอาไว้อยู่แล้ว
เขาจะหาผมบุกรุกบ้านเขาบอกเนี่ย ผมส่งให้ทุกคนใกล้ๆครับผมดูใกล้ดีกว่า โอ้ พูดเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับทุกคน เขาบอกว่ามีข้าวไหม
นี่จะคุยกูเนี่ย
เอ้ามีแต่คุย
มึงได้ไหม
ไม่ มาอ้อมี
เฮ้ยเฮ้ยกล้องไม่นิ่งไงกล้องไม่นิ่งไง เด็กคนนั้นไม่รู้พี่พี่จะเห็นไหมต้นมันมันบางนะ
แค่ต้องขา
กินน้ำผมเกี่ยวจะ ขยับไปอีกมุมหนึ่งนะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็น
โอ้มันได้อยู่
ไม่ได้
ต้องเดินย่องเบานะทุกคน ไม่รู้พวกเขาจะเห็นผมไหม
อ่าเป็นไงยังไงไม่เหรอ
ซูมใกล้ทุกคนดูเลย ว่าเขาทำอะไรกันนะ
ไม่เป็นไร
ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้ไง
มึงจะไม่ทำลายกู
อ่า แล้วไปมันจะไม่อ่ะบ้า
เออคืนนี้มานอนด้วยกัน
อ่ะ
เขาชวนกันนอนอะไรสักอย่างเนี่ย เอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
มาที่ท้องไหน
เออ
มีกับใครอ่ะ อ่ะ
กระต๊อบดูเก่ามากเลยทุกคน ผมเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้นะ เผื่อเขาจะทำอันตรายผมซึ่งร่างกายผมตอนนี้ก็ไม่แข็งแรงมากนะ
มึงเข้ามาใกล้ๆดิ
จะเข้าไปใกล้
ให้ความเต็มที่ เอาไปเลย
อืม อืม จะเอาไปอ่ะ
อืมเต็มที่เต็มที่
อืมอืม
เฮ้ยเหมือนจะเป็นฤาษีนะทุกคน แต่ไม่รู้ใช่ฤาษีเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมคิดมันเป็นพวกกันนะ เฮ้ย
วันนี้กูไม่ต้องโดนสังเวยแล้วเว้ย กูได้คนมาสังเวยแล้ว กูไม่ต้องโดนแล้ว
สังเวยอะไรวะ
กูหลอนแล้วเว้ย กูหลอนแล้ว กูลากตัวมันกลับไปหาอาจารย์ดีกว่า ได้คนมาสังเวย กูไม่ต้องโดนสังเวยแล้ว
เฮ้ย
เสียงใครวะ
กูนะทุกคนผมดู ผมเกมผมต้องไปอาวุธติดตัว
เอาตัวมันกลับไป ให้ไอ้นั่น
มึงทำอะไรวะ
มันคือใครวะ
เฮ้ย มึงฆ่าคนตายแบบนี้ได้ไงวะ เฮ้ย มึงฆ่าคนตายแบบนี้ได้ไงวะ ต้องพกอาวุธก่อนนะทุกคน มันต้องไปยัง แขนก็ไม่ถนัดด้วยนะทุกคน มีข้างเดียวด้วย ที่นี่ไปไหนวะ มึงฆ่าคนตายนี่ได้ไงวะ หานี่
เข้ามาแล้วเว้ย
มึงต้องการอะไรมึงฆ่าคนเนี่ย ฮะ
อย่ามายุ่ง
ต้องการอะไร
มันไม่ใช่เรื่องของมึง
อะไรคือสังเวยที่มึงต้องการเนี่ย ฮะ
อย่าเข้ามายุ่งในเรื่องของกู
กูไม่ได้ยุ่งฆ่ามึงฆ่าคนไม่เกี้นะ มึงฆ่าคนไม่เกี้นะ มึงทำไปได้ลงคอได้ไง
มึงออกไป
มึงก็ต้องไป
จะไปหรือไม่ไป
มึงก็ไป มึงฆ่าเขาทำไม กูเคี่ยงเป็นพวกกันนะ ฮะ หานี่ ฮะ คำนี้ได้ไงวะ ชีวิตคนมึงเห็นมัน เอ้ย
นี่มันไม่ใช่เรื่องของมึง
มึงฆ่าเขากูต้องช่วยอยู่วะ มึงไปนะ ไม่รู้
กูจะเอาตัวมันมึงออกไป
ลุงคนนั้นยังรอดอยู่ไหม มึงไปมึงไปกูบอกมึงไปไปบอกมึงไปดิวะ มึงไปดิวะ ไอ้ห่า ได้ยินมาขอข้าวกิน บอกไปดิวะเฮ้ย ไปดิ บอกมึงไป
ก่อนนะมึง
มึงต้องฝากก่อนหรอก มึงจะมาก็มา ไปซะ
มึงเจอกู
บอกมึงไป ไอ้ห่าพวกนี้ คิดจะฆ่าใครก็ฆ่าได้ง่ายเลยเหรอ
ฝากไปก่อนนะมึง
มึงยังไม่ไปอีกเหรอฮะ ฆ่าทิ้งแม่งไง ผมผมคิดว่าจะกลับไปแวะดูลุงเขาก่อนนะ ไม่รู้ยังรอดป่ะ ถ้ารอดก็ ผมจะรีบกลับบ้านตาม ตามคนมาช่วยนะทุกคน ผมรีบกลับไปดูลุงเขาก่อนนะทุกคน โห แขนก็ข้างเดียวไม่สามารถแบกแกกลับไป กลับไปได้นะ เฮ้ย ไม่แกเห็นแกยังดิ้นอยู่ โอ้ แขนก็ข้างเดียวนะ สักครู่นะทุกคน ผมจะทิ้งมีดไว้หน้าบ้านนี่แหละ มีสิ่งของใช้นะทุกคน พระพุทธรูปแล้วลุงเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน หายปริศนาได้ไง หายไปเลยทุกคน น้าเขาหายไปไหนก็ไม่รู้อะ มันมีเครื่องของเครื่องใช้ของเขาอยู่เลย ลุง เฮ้ยใช่คนแบบวะเนี่ย เฮ้ย ว่าผมต้องรีบกลับไปก่อนนะทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ผมต้องขอกลับก่อนแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไร หายไปปริศนาเลย ก็คลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม